การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนฉันกับตุ๊กตา เรื่องนี้มาจากหัวข้อเรน่าขี้อิจฉาที่แนะนำมาจากน้องรีอา ผสม mix รวมกับฉันกับตุ๊กตา ที่แนะนำมาจากน้องมาตาค่ะ
ไม่มีใครรอดชีวิตเลยงั้นเหรอ
ก็คงจะมีแค่ลูกสาวเจ้าของบ้านเท่านั้นแหละพี่ ที่ห้องนอนอยู่ใกล้ประตูมากที่สุด พ่อคะ แม่คะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ มาเรีย อย่าร้องไห้ไปเลย ต่อไปนี้ ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนเธอเอง
นี่พวกเราเห็นยายนั่นไหม ฉันว่านางน่ากลัวว่ะ
อ๋อ ที่เขาลือกันว่าเอาตุ๊กตาไปไหนมาไหนด้วยตลอด ตั้งแต่เด็กจนโต
นางคงสะเทือนใจเรื่องที่พ่อแม่เสียชีวิตในกองไฟตอนที่ไฟไหม้บ้านละมั้ง
แต่ว่านางปกติหรือเปล่าอ่ะ
ก็ไม่รู้หรอก แต่ที่นางได้สิทธิพิเศษ อุ้มตุ๊กตาไปไหนมาไหนในโรงเรียนได้เนี่ย ก็เพราะว่าเป็นลูกบุญธรรมของผอ.
น่าเสียดาย ถ้านางไม่ทำตัวน่ากลัวแบบนั้น ก็คงจะมีเพื่อนคบอยู่บ้างหรอก
น้องมานิตาหรือน้องมาเรียน่ะ เธอไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกครับผอ.รัตติการ
ค่ะ คุณหมอสิวุฒิฉันรู้ว่าน้องน่ะ แค่เห็นว่าตุ๊กตาเป็นตัวแทนของคุณพ่อคุณแม่
ใช่ครับ แต่การที่จะบำบัดเธอหรือไปหักดิบเธอไม่ให้พกตุ๊กตาไปไหนมาไหน เธอก็จะต่อต้าน ให้เวลาเธอหน่อยก็แล้วกันนะครับ
อะไรกัน ทำไมอยู่ๆ คุณแม่ก็ให้เรน่าย้ายโรงเรียนล่ะคะ
ฟังแม่ก่อนสิจ้าเรน่า แม่น่ะก็แค่อยากให้หนูไปจัดการนางเด็กหอกข้างแคร่ก็เท่านั้นแหละ
เอ๊ะ นี่ หรือว่าคุณแม่หมายถึงนางมาเรีย ลูกของคุณป้ารุ่งใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะลูก ตราบใดที่ยังมีมันอยู่ คุณตาคุณยายก็ไม่ยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับพวกเราสักที
หืม พูดถึงนะคะ มันน่าจะตายไปในกองไฟ ตั้งแต่ตอนที่คุณแม่ให้คนไปลอบวางเพลิงตอนนั้นแล้ว
ก็เพราะอย่างนี้น่ะสิลูก แล้วทุกวันนี้ใครๆก็มองว่ามันเป็นโรคประสาทอยู่แล้ว เราไปทำให้มันเป็นบ้าเป็นบอไปเลย อะไรๆมันจะได้ง่ายขึ้น
รับทราบค่ะคุณแม่ เพื่ออนาคตที่สดใสของครอบครัวเรา
อ้าวสาวๆพ่อกลับมาแล้วจ้า คุยอะไรกันอยู่จ๊ะเนี่ย
คุณพ่อ ก็คุยว่าจะอ้อนคุณพ่อยังไงดี ให้คุณพ่อพาออกไปเที่ยวยังไงล่ะคะ
ลูกคนนี้นี่ไม่อ้อนพ่อก็พาไปอยู่แล้วจ้า
เอาล่ะ ซาร่า ถึงบ้านของพวกเราแล้ว วันนี้ไม่มีการบ้าน เราจะได้นั่งคุยกันนะ
มาเรีย หนูคุยกับน้องตุ๊กตาอีกแล้วเหรอลูก
ค่ะ ผอ.
ว่าแล้วว่าคงไม่ยอมเรียกฉันว่าแม่จริงๆ งั้นฉันขอแค่หนูไม่เอาตุ๊กตาไปโรงเรียนได้ไหม หนูจะได้มีเพื่อน
ไม่ได้หรอกค่ะ อย่าพูดเรื่องนี้กับหนูอีกนะคะ
โธ่มาเรียจ้ะน่าสงสารจริงๆ ตั้งแต่ฉันรับอุปการะหนูมา หนูก็ยังเป็นแบบนี้อยู่เลย
ซาร่า ขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกันมาน่ะ เธอคือของขวัญที่พ่อกับแม่เคยให้ในวันเกิดของฉัน เธอทำให้ฉันรู้สึกว่าพ่อกับแม่ยังอยู่กับฉันเสมอ เมื่อมีเธออยู่ข้างๆ บางครั้งฉันรู้สึกว่าฉันได้ยินเสียงของเธอ แม้ใครจะหาว่าฉันบ้าก็ตาม
มาเรีย ฉันจะอยู่กับเธอเสมอ อ้าว มาเรีย หลับไปแล้วเหรอจ๊ะ สงสัยคงจะเพลียสินะ หนูน่ะ คงจะรักตุ๊กตาตัวนี้มากจริงๆนั่นแหละ นี่ มาเรีย จำฉันไม่ได้เหรอ ฉันเรนุกา หรือเรน่าไง ลูกสาวของคุณน้ารังรองของเธอน่ะ นี่ ถ้าจะไม่พูดไม่จา แล้วเที่ยวอุ้มตุ๊กตาไปไหนมาไหนแบบเนี้ย คนเขาจะมองว่าเธอเป็นบ้านะ ฉันเตือนด้วยความหวังดี อุ๊ย มาเรีย ตายจริง ฉันไม่ได้ตั้งใจจะไปขัดขาเธอล้มนะจ๊ะ มันเป็นอุบัติเหตุ อุ๊ย วันนี้ฉันก็ซุ่มซ่ามอีกแล้วอะฉันไม่รู้ว่าเธอนั่งอยู่ตรงนี้ เลอะหมดเลย สาวๆจ๊ะ พาเขาไปล้างในห้องน้ำหน่อยสิ
ฉันไม่ไป
ถ้าเป็นห่วงตุ๊กตาแล้วก็ฝากฉันไว้สิ เดี๋ยวฉันดูให้เอง
ไม่ ไม่ได้
ไปเถอะน่าเดี๋ยวฉันดูให้ไม่ต้องกังวล
ปล่อยฉันนะ
<laughs> นางมาเรีย แกรักมันมากใช่ไหมไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ย แล้วฉันจะเผาหรือหักแขนหักขามันดีล่ะ <laughs> เธอคิดจะทำแบบนั้นจริงๆนะเหรอ แกเป็นตุ๊กตาผีนี่ <laughs> อย่ายุ่งกับมาเรียอีก
ซาร่า อยู่นี่เอง โชคดีจังที่ไม่ได้เป็นอะไร ฉันสัญญาจะไม่ปล่อยเธอไว้คนเดียวแบบนี้อีก จากที่น้องมาเรียเล่ามาเนี่ยถ้าน้องตุ๊กตาอยู่ที่โรงเรียนด้วยก็จะไม่ปลอดภัยลองเอาไว้ที่บ้านดูไหมครับ ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะคุณหมอยิ่งเอาไว้ที่บ้านก็ยิ่งไม่ได้ โอเคครับไม่ต้องโกรธนะใจเย็นๆ เอาอย่างนี้จะได้อารมณ์ดีขึ้นวันนี้วันหยุดของน้องมาเรียทั้งทีอยากกินอะไรสั่งได้เลย ค่ะคุณหมองั้นสั่งมาเผื่อซาร่าด้วยแล้วกันนะคะซาร่าน่ะเขาชอบสเต็กมากเลยล่ะครับได้เลย
คุณแม่คะเรน่าไม่ไหวแล้วค่ะ มันน่ะเลี้ยงตุ๊กตาผีเอาไว้
เหลวไหลน่ะลูก
เรื่องจริงนะคะ วันนั้นหนูเอาตุ๊กตามาจากมัน แล้วตุ๊กตาของมันก็พูดได้เดินได้ด้วย
อะไรกันเนี่ยเรน่าแม่สั่งให้ลูกไปปั่นหัวให้มันเป็นโรคประสาทไม่ใช่ว่าลูกมาเป็นซะเอง
แต่หนูไม่ได้โกหกค่ะ คุณแม่ต้องเชื่อหนู
ถ้าทำไม่ได้คงต้องใช้ไม้แข็งเดี๋ยวแม่จัดการเอง ฮัลโหลพวกแกไปจัดการนางมาเรียซะใช่นางเด็กที่อุ้มตุ๊กตาไปไหนมาไหนนั่นแหละ เฮ้ยพี่มันอยู่คอนโดนี้ใช่ไหม
เออ นี่แหละที่คุณนายเขาบอกมา
พี่นั่นมันเงาอะไรน่ะเล็กๆกำลังเดินออกมา
สวัสดียามดึกจ้ะ มีธุระกับมาเรียเหรอ เขาหลับไปแล้วล่ะ
ฮะพี่ได้ยินไหมตุ๊กตามันพูดกับเรา นี่เมื่อเช้าฟังข่าวหรือเปล่าเมื่อคืนอย่างสยองเลยอะ
ยายมาเรียใต้คอนโดของเธอไม่ใช่เหรอ
ฝีมือเธอหรือเปล่าซาร่า
ก็พวกมันจะทำร้ายมาเรีย นี่ยายผมแดง ฉันขอเปลี่ยนที่นั่งกับเธอได้ไหมอะ
อะไรของเธอเนี่ยยายเด็กใหม่
นะ ขอร้องล่ะ ฉันไม่อยากนั่งตรงนั้นน่ะ
ข้างๆก็เป็นญาติเธอเองเธอเป็นอะไร
ราตรีสวัสดิ์นะ มาเรีย รอฉันสักแป๊บหนึ่ง พวกนั้นน่ะ ไม่รอดกันเลยสักคน ทีนี้คุณแม่เชื่อหนูแล้วหรือยังคะ
มันจะเป็นไปได้เหรอลูก
<laughs> ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะ คุณแม่คะ นี่ไง มันมาแล้ว ตุ๊กตาผีนั่น
ไม่จริงนะ
สำหรับบอสใหญ่เนี่ย จะทำยังไงดีนะ จะทำแบบเมื่อวานก็คงไม่สนุก <laughs> คิดออกแล้ว แบบนี้แล้วกัน
นี่อย่าทำกับพวกเราแบบนี้นะ
ไม่นะคะคุณแม่ เรน่าไม่อยากเป็นตุ๊กตาแบบนี้
อ้าวนี่ แล้วแม่ลูกเขาหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย สงสัยรอเราเลิกทำโอไม่ไหวก็เลยออกไปหาอะไรกินละมั้งยายเรน่าไม่ไหวเลยโตแล้วยังไปสั่งทำโมเดลรูปตัวเองกับแม่มาอีก
คุณคะ
คุณพ่อช่วยหนูด้วย
ก็เป็นอีกหนึ่งแนวระทึกขวัญนะคะ เรื่องนี้หวังว่าคงจะชอบกัน อยากอยู่ร่วมกับหมู่บ้านเรากด Subscribe และกดกระดิ่งช่องกันเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ